สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับผู้สาวมาพูดนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้นะครับก็ จะไปทำงานนะครับ ก็คือได้งาน2คันนะครับ มีคันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็รถดำนะครับ รถไถจะทำงานอยู่ตรงนี้นะครับกำแพงไงๆนี่ นะครับ แล้วก็ ผมก็จะไปวิ่งดินนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเกรดนะครับ แต่ผมเกรดไม่สวย ก็เลยเดี๋ยวรอให้พ่อผมมาเกรดตอนนี้พ่อไปน้าอยู่ครับท่านมา ผมก็จะออกไปแลนดิน ผมสะให้เพิ่น นะครับ ก็ล้างรถล้างลาเสร็จนะครับ เตรียมรถ เสร็จ นะครับ เติมน้ำมันล้างออกจากหน่อยนะครับขัดพีชวีวันออกจากหน่อยกระจกตัวนั้นผมก็หามาใส่แล้วนะครับ แต่มิชลินนี่คือสิบ่ได้คืนดอก กับ กระจกนาซากสิเดี๋ยวจังทยอยเฮ็ดไป นะครับ เพราะว่า มันก็มีอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดใส่นะครับ มัน เวลาบ่พอสวยแล้วครับ2 โมงกว่าแล้ว นะครับ นี่รถไถครับ ได้งาน2คันนะครับ วันนี้ รถไถเป็นงานเกรดครับ ปรับดินนะครับ น่าจะอยู่ ถือว่า100 กองคุณบ่100 กองกองละ30 บาทนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วอร์มเครื่องเรียบร้อยนะครับมา แล้วเราออกเดินทางกันครับ โอ้ แอร์หนาว นี่ครับใส่เข้าไปแล้วก็งามอยู่เห็นว่าก็ได้ พอข่อยบ่ใส่ซื่อๆเนาะ ถอยครับ ไปแล้วครับเจ้าของที่มาโตไฮโลแล้ว <laughs> มาโตไฮโลแล้วก็ออกไป วันนี้สัวแลนดินแล้วเบิดเงินบ่หน่อยบาทด้วยท่าน <laughs> แต่จะเสียไฮโล ไปครับผม นี่ครับตรง เด็กน้อยคิดพ่อสมัยตะกี้ก็เบิ่งรถดำเห็นปะ <laughs> นี่ครับว่าอยู่หมองนี่แหละ อยู่ในนี่แหละรถไถเกียรติ นี่เขาเอามาเทในนี่นะครับ ประมาณเดี๋ยวเบิ่งแล้วว่า100กองดอกแค่30กองนี่แหละ กองละ30 บาทครับ ถ้าเราปรับ แล้วก็เกรด ให้มันเป็น ระดับเดียวกันนะครับ กองละ30 บาท ไปครับเราก็ออกเดินทางกันไปนะครับไป ที่บ่อดินนะครับ คือคนละทีมงานนะครับว่าหัน คนละทีมงานที่มาเรียนนะครับพอผมไปเกียรติให้เพิ่นเลย นะครับเพิ่นจ้างแต่รถไถว่าซั่นว่า เพิ่นว่ารถดำบ่ได้มาเรียนกับบ่เป็นหยังว่าซั่นโอ้ขอบคุณมากๆครับอย่างขี้ไล่ก็เอารถไถไปมาเกียรติซั่นนะว่าซั่น เอารถไถมาเกียรติดีครับขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ทางอบต.นะครับ พ่อใหญ่ล่ะไป เป็นพ่อใหญ่นะครับเป็นอบต.หมู่บ้านนะครับ เฮียนเพิ่นว่างั้น เพิ่นว่าบักตั้มบ่ได้ มาเรียนกะ ให้มันได้เกียรติว่าซั่นนี่แม่เฒ่าเก่าข่อย แม่นเนี่ย <laughs> ว่าบักตั้มบ่ได้มาเกียรติบักตั้มบ่ได้มาเรียนกะให้มันมาเกียรติว่าซั่นให้มันได้เงินนำว่าซั่นโอ้ขอบคุณมากๆครับผม เจ้าบ่ได้เสียดกระจกว่ากระจกเป็นลายๆอย่างนี้ดอก นี่อีวังหันน่ะ เห็นปะ สาววังหันสาวที่ขี่รถไกลแต่ขี่แรกๆบ่แม่นผู้สาวครับ สิวางเด้ <laughs> บ่แม่นผู้สาวมันสิเป็นแบบ เอ้ยซั่นข่อยก็แซวซั่นล่ะพี่น้องนะครับ มันเป็นผู้สาว ลูก8คนล่ะ <laughs> ให้เจ้า ยศใหญ่กว่าครับ เรียกว่ากล้าเล่นนะ นี่ครับ เรียนพาหมู่บ้านออกมานะ รถว่ามันตอนแรกผมว่ามันห้างมันบ่ห้างนะรถผมนะ โอ้ได้แล้วครับพูดไปแล้วเที่ยวหนึ่งแล้ว อะไรดากเค้กอะ ไอ้อย่างก็มีแต่คนย่านรถดำเนี่ย คือว่าได้แลนแห้งแลนอย่าง โอ้ ย ล้างรถมาดีๆมองวัดละ เขาเรียนคนละสองเถี่ยวเราบ่เลยไหม อ่ะนี่ก็ย่านรถดำอีกแล้ว <laughs> ผมก็คือไม่ได้เรียนแห้งย่ายผมยังย่านรถผมเปลี่ยน โอ้ยฝนตกครับเมื่อคืน ว่าจะไปก้นแง่อยู่ บ่อดินเป็นยังไงเนาะบ่อดินนี่นะ บ่อดินมันเป็นดินหน่อยดินโน้นนะครับ ดินแดงน่ะดินเหนียว เป็นดินเหนียวบัด ที่นี่ ฝนตกลงมาใส่ ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหม น่าจะวิ่งได้แล้วขนาดคัน120เมื่อกี้ยังออกมาได้เลย ของบัก อาเล็กอะนู่นไปแล้วคน บักเฝ้าเกินบ้านเกินเมี่ยงเขา <laughs> โอ้โห โอ้โหมันเหมือนไม่มีโชคเลยนะ <laughs> ท่านผู้ชม มันก็ขึ้นแห้งแล้ววะ เมื่อวานนี้ก็ได้16เที่ยวครับ โอ้ต้นไม้เดี๋ยวได้เสียเบิ่ง ต้นไม้ล้มทับรถผมเมื่อวานนะ ล้มบักแห้ง แต่ว่าก็อยู่มันล้มทับทั้งหลังนะครับมันถึงหัวเก๋งอ่ะงานเข่าอีกคอยอ่ะ แต่มันถึงหัวเก๋งอ่ะ ต้นไม้ต้นบักเงี้ยแล้ว แต่ว่ามันเป็นต้นบักงิ้ววะ เนี่ยครับ มีต้นหนึ่ง เห็นว่าแห้งๆนี่แหละต้นนี้ล้มทับนี่แหละต้นหนึ่ง นี่แหละล้มอยู่นี่แหละ เนี่ยตรงป้ายนะ ต้นยูคากะล้มนะครับเมื่อวานเนี่ย ผมก็มาตัดออก ทีมงานพากันแลนเมียเบิดเลย <laughs> โอ้ไม่อย่างคงเลยตัดเลย นี่ต้นหนึ่ง มันล้มขวางหน้ารถนะครับว่าตัดกับว่าได้ผมไปว่าได้เนาะ อะไรลงตัดออกครับ ก็วันนี้ดีหน่อยนะครับว่าได้งานสองหม่อง ได้สองอันครับ ได้ทั้งสองคันเลย นี่แหละครับคัน ถ้าอยู่ด้วยกันนะครับถ้าอยู่ด้วยกันกับพ่อผมก็คือ บางทีอ่ะพ่อผมรับงานมาแล้วอย่างเงี้ยรับได้ทั้งรถดำได้ทั้งรถไถอย่างเงี้ย นะครับ บางทีมันเอาไม่ทันนะครับพ่อผมก็ต้องเลือกเอารถดำนะครับรถไถก็ต้องจอดไว้นะครับ เป็นอย่างคือบ่เรียกเอารถไถมันได้หลายกว่านะครับ บางครั้งบางทีเขาก็ต้องยอมให้รถบริษัทนะครับเพราะว่าเขาก็เรียนงานน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นก็ อาศัยกันครับ เขาก็รถไถบริษัทก็มีอย่างนี้นะกันเขาเอารถไถไปไถเนี่ยรถดำก็มีคนขับนะเลยกลายที่เป็นรถดำแล่นหน่อยนะครับก็สิไถบ่ทันอย่างนี้นะครับมันนานแล้วนะครับ ก็เรียกเอา อย่างใดอย่างหนึ่งครับเขาก็เรียกเอารถไถนี่รถดำนี่แหละนะครับ อีกอย่างนึงมันบ่ได้ตากแดดเด้ <laughs> นั่งในแอร์เย็นสบายนะครับพี่น้อง ออกหนาวแล้วไหมนี่ไหม ดังอ้นหมดแล้ว ดังอันแล้วหนาว นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อดินนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วแหละนะครับเดี๋ยวไปจบคลิปอยู่ที่บ่อดินแล้วกัน ก็เป็นทางที่ออกจากบ้านพามานะครับพาท่านผู้ชมมา มาถึงบ่อดินเลยนะครับใช้เวลา ถ้าไม่ยืนถ่ายตั้งแต่ทีแรกก็น่าจะ10 นาทีพอดี ก็วิ่งได้เกียร์3นะครับ วิ่งแลนอยู่เกียร์3ครับ น่าจะแลนอยู่คันเดียววะนี่คือยังไงน่ะ เมื่อวานนี้ได้เอามาที่เขาว่าอยู่เนี่ย บ่ เขาขอหา6 เที่ยวนึงกับบ่แลนให้เขาเนาะบริษัทก็ได้ บักอาลิกแหละมันบ่อยากเรียนนะ ไปแล้วครับรถเฝ้าครับรถเฝ้า เนี่ยมันเป็นดินแดงเนี่ยมันนี่มื่นเนี่ย รถผมแห่งดอกยางไหลอยู่ <laughs> ดอกยางไม่มีครับท่านผู้ชม ดอกยางเบิดแล้วท่านมีเงินเปลี่ยนอยู่พี่น้องเลย วันนี้แหละดินติดกระบะนี่เย่ถนัดแสะแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม อาจมีคำพูดคำจาอะไรที่ไม่ถูกต้องไปก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ